ปูที่ได้มานะครับ ปูทะเล สั่งปูทะเลมาให้พ่อกับแม่กินนะครับ วันนี้ ตอนนี้กำลังนึ่งนะครับ ทุกคน นึ่งร้อนๆเลย ปูทะเลเนื้อแน่นๆเต็มๆเลย สั่งให้คุณพ่อคุณแม่กิน มากินด้วยกันเด้อ อันนี้ก็เรียกว่า ทำบุญให้พระในบ้านนะครับ พ่อกับแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะได้มีความสุขสั่งให้กิน ฝีมือเจ๊นางนะเป็นคนสั่ง ตัวใหญ่มากราคาถูกนะ สุกแล้วครับท่านผู้ชม ปูยักษ์ยักษ์ปูเนื้อยักษ์ยักษ์ สุกแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวทำน้ำจิ้มให้ปู่กับย่ากินก่อนนอน นั่งดูทีวีสบายอารมณ์อยู่ เดี๋ยวก็ได้กินเลยครับ มากินด้วยกันนะครับ ทุกคน ปูยักษ์ปูยักษ์
มื้อนี้เด้อมื้อนี้วันที่หนึ่งก็ได้มาอีกเนาะ ยกเพิ่นวันที่สอง
อ้าวตอนนี้ปูก็นึ่งสุกแล้วครับอ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยคุณย่าคุณปู่
มาพอดี
เออเออ
มามามากินปู
เออ
เออ
อืมเออ เออ
มามาสิกินปู
กิน กินปูใหญ่
อืมอ้าวกินด้วยคุยกันไปด้วยอ้าวสองเท่า อ้าวพระในบ้านนะครับเลี้ยงปูครับปูทะเลครับวันนี้สั่งมาทันเวลาพอดี พอดี พ่อกับแม่ยังไม่กลับไปสวนยางเอาว่ากินปูยักษ์อ้าวกินเลยครับน้ำจิ้มก็เสร็จแล้วเป็นน้ำจิ้มแบบ ภูไทยนะครับนี่น้ำจิ้มภูไทย
เออ
น้ำจิ้มภูไทยนะครับอืม เครื่องมือก็มีมีไอ้
มามามา
นั่นชวนหลานแล้ว
มามาโจ้กินปูยักษ์โจ้
กินปูยักษ์
ชวนหลานแล้ว อืม
อืม
อ่ากินเลย ปูยักษ์ ปูยักษ์ปูยักษ์ อืม แซ่บบ่ยา
แซ่บ
นี่ปูทุบเลยปูเอาไอ้สากกระเบือทุบใส่เลยเออ นั่นแหละทุบเบาๆนะครับเดี๋ยวโดนนิ้วตัวเอง <laughs> เดี๋ยวโดนนิ้วตัวเอง เลยกินเลย
มาอยู่บ่โจ
กินอะไร เห็นไหม
ถอดออกถอดออก
เมื่อกี้มัน <coughs> มันเต็มซึงก่อน <coughs> เอามาเพิ่มอีกสี่ตัว เฮ้ยร้อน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  โอ้กล้ามหลุดเลย ร้อนมากร้อนมาก อ่ามากินด้วยกันเด้อท่านผู้ชม วันนี้ ซื้อปูทะเลมาให้ แม่ กิน ไม่ได้กินบ่อยแล้วครับนานๆก็ค่อยกินทีนึง ไม่ได้ไปทะเลมันโควิด ช่วงนี้ก็เวลาน้อยก็ซื้อมากินที่บ้านเอา
โอเค โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยว ตัวนี้บ่ใหญ่กว่าหมู่ ปาดเอาแล ยกขึ้นเลยคือมันถ่ายรูปนี้ปาดอันนี้ออก เดี๋ยวเด้อเรา สิยกอันนี้ขึ้นนี้
อ๋อคุณย่าจะโชว์
เนี่ยออกละ เออ
อืม
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
เออสุดยอด
อืม
เด้อกินด้วยกันกินด้วยกัน
อืม
กินน้ำกันกินน้ำกัน
อืมข้าวเหนียวร้อนๆด้วย คุณย่าภาคก็เป็นนะตัวใหญ่ก็เลิก
<laughs>
อืม
อ่ะกินแบบนี้
โอ้อร่อยมาก
อืม
กินน้ำเดียว
อืมจำแจว
กินน้ำเดียวกินน้ำเดียว
เบาเบาผู้ไทยก็ได้
อืมจำแจว
อ่าเบาผู้ไทยโลด
เว้าผู้ไทยคือเขาเว้าอยู่เมืองลาวนั่น
อืม
แม่น
มาหอยกาเอเธอเบิ่งเราหลายกะลายพิลึกแท้ ลูกเอาบ่เขา
กินไปเรื่อยๆกินปูหมดก่อนค่อยกินข้าวก็ได้ กินหมดนี่
โอ้ หมูกินน้ำหมด
นี่ ตัวใหญ่ๆนี่ ลองดูตัวนี้
อืม
ลองดูกินเลยครับพ่อกับแม่กินเลยกินแล้วก็พักผ่อน เพราะว่าสู้งานเพื่อลูกหลานมานานแล้ว เอาช้อนไหม อย่าจะได้ตัก
นี่มันขมอยู่ได้
อืม
ก็เอาเสื้อจานว่าปล่อยเสื้อเถอะนะอันนั้นไว้อันตู้มือ เนี่ยเสื้อจานแบบนี้
ค่านี่แหละ
ค่ะค้างไว้ทางเธอ
เออนั่นแหละเฮ้ยเต็มจานแล้วก็ยกไปเทใส่
อืม แกเสื้อจานนี่เนี่ยแกเสื้อน้ำปี
หวานคือเก่าอยู่บ่ปู
หวานอยู่
กินแบบ แซ่บๆมีความสุข่โลดครับมันค่อยๆกินไม่ต้องค่อยไม่ต้องรีบค่อยๆกิน
ค อยๆมันยังมีเปืนเลอะเทอะ ยังมีเลอะเทอะ
ค่อยๆกินไป วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่สิบหก วันนี้ขายของคงจะไม่ดีหรอกเพราะว่า คนไปซื้อหวยหมดแล้วเงียบแล้ววันนี้ วันนี้จะไปหาซื้อ ผ้าซื้ออะไรเตรียมมาตัดอีกอยู่ถ้ามีเวลาจะไปมุก จะไปด้วยไหม
ไปไปเพิ่มเลย
ได้เดินตลาดจักรอบสองรอบสามรอบ ไม่ไปก็นอนเฝ้าหลานเฝ้าเหลน เหลนน้อยขี้ดื้อ
ขอ ขอบายแน่เพิ่นว่า
หืม
ผมนี่มันคือขาวขอบายแน่เพิ่นว่า
โอ้ มาขอขายของปู่ทวดบ่
ทิ้งทิ้ง เออได้บายแล้วมันว่า
โอ้เพิ่นอ้างเลยเพิ่น ว่าพื้นหลานเด้อครับบัดนี้ ว่าพื้นเหลนไม่ว่าพื้นเหลน
หอยบ่อนะ
หอยแครง
เขียน
ซื้อสองอย่างซื้อหอยแครงกับปูพอดีรถเข้าพอดี เพจคนอำนาจขายนะคนอำนาจเจริญเป็นคนขาย เอามาลงรถก็ส่งลูกค้าปุ๊บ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 
อืม
เอามีดตัดไหมย่าย่าย่ามันจะบาดมือเลยมันหนีบขาดครึ่งเลยก็ได้
เขาหมาก็เสียตัวก็บ่
แมนเขาอัดอัดสูญญากาศไปเด้
อืม
เอาไว้อัน
พะเลอ พะเลอปูโอ
เขา
เขาอันนั้นแล้วเนาะอันเฮาปลูกนะ
นี่แหละ
เดี๋ยวหายใจหมดกันเด้อแป๊บ มันมาหลายเนาะเอาตัวนี้
เอิกมันนั่นเด้นะเด้เบิ่ง
<coughs> กระเปื่อยหมดเด้ตัวกระปูนี่
ได้แต่ปู ได้แต่
กระปูนี่ถ้ามัน
เขาว่านั่นเลยว่ะเย็นดอกเย็นเนาเตาตายก็ยังมีเป็นตะกินเนาะ
อืม
อืม ตะปูตะปูทะเล
ได้แต่ตะปูหลาย
ต้น
เฮามัน
เนาะ
อืม
มีแม่นคนเว้าเป็นคนขี้คร้านเว้า
ทุบเบิ้งกามมันตัวนี้มันเธอมันงาม
ก็คุณไปหาพี่น้องแนวทางบรรทุกกับมีเว้ากันได้มีแต่นั่งฟังเขาเว้า
ตัวปู
โอ้ย
ฟันน้ำพริกบ่
ปันน้ำทะเลเฮอะ จนนี่งามเลยเนี่ย
เดี๋ยวอะไรรู้
ปันตอนปันทะเลนี่เห็นบ่งาม นี่สวยตัวนี้สวยมากสดมาก
อืม
มันก็มีตัวสดมากกับสดน้อย อีกสองเดือนน่าจะเนื้อเยอะขึ้น อืมทุบลองดู
กระปูยามฝนเนาะ
อืมทุบลองดูคุณปูก็เหมือนปูนาบ้านเราแหละปูนาบ้านเราก็
ปูนาบ้านเราก็ย่างมีมีทันมันเด้อ
อืม เออ เดือนสิบสองเต็มเต็มหนึ่งโอ้ยนี่เอาโชว์หน่อยปูกล้ามใหญ่เนี่ยแกะโชว์หน่อยว่า
อืม อืม
คันปูขี้เล็กนั่น
มันมีเนื้อเยอะไหม
อืม
คันปูขี้เล็กน้ำมันยามฝนเด้อ
โอ้ยเนื้อ
อืม
รอมันถึกอันนะ
เนื้อเนื้อทั้งหมดเลย
มันถึกรอบมันมันเอาขึ้นมานะ
อืม
ปูขี้เล็กน้ำมัน
อืม
ปูนามันยามแล้ง
อ้าวจำแจ้วบาทกับข้าวเหนียวห่อนๆโอ้โห
ปูน้ำน้ำยามฝน
มวมคำใหญ่ๆหลด
<laughs>
เขาเด้อ
เด้อเด้อเด้อ
เด้อทุกคนเด้อเออจำแจ้วไป
มามา อืม อืม
อืมขนาดเขียวว่ามีเด้มอมเมามอมเมา
อืม
อันเนี้ยเจ้าของมักกินได้เบิด
อืม
ชอบเบิ่งคุณคุณน้ามามันละเว้าแบบเลยมัน
โอ้
อืมมายามมื้อเช้าหดมื้ออยู่บ่ปะวะมายามมื้อแลงเพราะวันจันทร์เด้อปะวะ
อืม
ชอบมึงมันมาอยู่บ้านนี้
ครับผม พาพ่อกับแม่กินปูทะเลอยู่ในบ้านนะครับ
อืม
วันนี้ เลี้ยงพระในบ้าน สำหรับคลิปกินปูนะครับ วันนี้ก็ อร่อยมากกินไปเรื่อยๆ
อืมสุดยอดเลย
ขอหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อน ขอดูคลิปหน้านะครับ ว่าจะพาปู่กับ อ๋อมีมีของแถมครับ มีหอยแครงลวกแถมลืมลืมมือเอาไม่เป็นไรกินไปเรื่อยๆรอดูคลิปหน้าครับท่านผู้ชมว่าปู่หลาว จะพา ปู่ทวดกับย่าทวด กินอะไรเมนูอะไรตามดูนะครับสำหรับคลิปกินปูวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีกล้องหน่อยครับ
อืมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ แซ่บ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 
สวัสดีครับ
<laughs>
ตัวนี้เป็นอะไรนี่ทับเบิ่งกามมันเสียก่อน
เอาเลยเอาเลย
แกเลยเนี่ยตามจะไปแล้วนะฮะเปล่าเนี่ย
ทับเบิ่งกามมันดู
มอง ครับก็
เสียงทุบแบบเจ๋วเลย
<coughs>